สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีซักเสื้อหรือว่า เขาเรียกว่ากันผ้าไม่ให้ตายนะครับผมหมายความว่าผ้าที่มีความใหม่มากๆนะครับแล้วก็ไม่ได้ใส่หรือว่าเก็บนานมากๆอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เนื่องจากผ้านะครับสีดำเนี่ยอย่างตัวนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะเทสตัวนี้ให้ดูเนื่องจากผ้านะครับสีที่มีสีดำมากๆนะครับผมหรือว่าไม่ผ่านการซักเลยหรือว่าเป็นสภาพแบบ dead stock เลยอะไรประมาณนี้นะครับก็มันจะมีเขาเรียกว่ากฎ เสื้อเนี่ยสีดำส่วนใหญ่จะมีกฎกำมะถันนะครับประมาณนั้นนะครับผมก็ไม่ได้ชำนาญมากนะครับแต่ว่าพอรู้มาคร่าวๆนะครับก็คือจะมีกฎกำมะถันนะครับผมพอเก็บไปนานๆเนี่ยก็คือเสื้อมันอาจจะตายได้หมายความว่าเนี่ยสมมุติถ้าเสื้อตายนะครับคือเราดึงอย่างเงี้ยหรือว่าฉีกมันก็จะดังจะขาดกึกกักกึกกัก ขาดเลยนะครับผมวิธีเช็คก็คือมีแบบนี้นะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือแช่น้ำเปียกๆก็สามารถทำได้นะครับ ตัวนี้ผมก็ค่อนข้างใหม่หรือว่าเพิ่ง ใหม่เลยก็ว่าได้ประมาณสัก8 เต็ม 10แล้วกันนะครับเดี๋ยวตัวเนี้ยผมจะเอาลองไปแช่ดูนะครับเพราะว่าเพิ่งสั่งมาด้วยนะครับผมว่าจะเก็บยาวๆนะก็คือจะเก็บยาวๆเลยก็ต้องมีวิธีดูแลเสื้อหน่อยนะครับเดี๋ยวไปดูกันผมจะทำไงไปเลย ผมก็นี่นะครับผมเตรียมน้ำไว้แล้วนะครับประมาณหนึ่งแล้วนี่เสื้อผมนะครับตัวนี้ ผมจะเอาตัวนี้แหละแช่ไว้นะครับคือส่วนตัวผมจะแช่ไว้ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับหรือว่า แช่แบบจนน้ำมันเปลี่ยนสีนะครับเมื่อกี้ผมไปแช่เสื้อเรียบร้อยนะครับก็ จริงๆเราจะแช่นานขนาดไหนก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมนะครับคือผมจะแช่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ คือน้ำแรกจะแช่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับหรือว่าแช่จนกว่าสีของน้ำเนี่ยครับจะเป็นสีใสๆนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับก็รอบต่อไปผมก็จะเป็นแช่เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับผมจับเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเลยนะครับอย่างละครึ่งชั่วโมงเลยนะครับหรือว่าแช่จนกว่าน้ำจะใสเลยนะครับสำหรับน้ำแรกนะครับ ก็ถ้าเกิดอันนี้ข้อมูลของผมเองเทคนิคของผมเองเล็กๆน้อยๆนะถ้าผิดพลาดยังไงผมขออภัยนะครับหรือว่า ใครมีอะไรวิธีที่ถูกต้องกว่านี้ก็แนะนำผมได้นะครับผมยินดีรับฟังนะครับผมก็อันนี้จะมาแบ่งปันเฉยๆนะครับก็ต่อไปก็ วิธีการตากของผมนะครับก็คือ ส่วนตัวนะครับผมจะตากแบบกลับด้านตากนะครับ ผมก็ไม่รู้เพราะอะไรแต่ผมจะกลับด้านตากนะ <laughs> ผมไม่รู้มันทำไมนะผมส่วนตัวผมกลัวมันแบบ สกรีนมันจะซีดป่ะแต่จริงๆผมว่ามันไม่น่าจะซีดหรอกนะครับ ก็ ส่วนเวลาเราตากแดดจัดนะครับก็มันจะแบบว่าทำให้แดดมันเลียเสื้อเนาะมันอาจจะสี drop ได้ผมก็เลยแบบกลายว่ากลับเสื้อให้มันเลียข้างในดีกว่าเนาะข้างนอกจะได้แบบยังมีแบบ ความดำอยู่นะครับประมาณนั้นแต่ว่าต้องตากแดดจัดหน่อยนะครับแต่ตอนนี้ผม <laughs> หน้าฝนด้วยก็คงไม่มีแดดมากก็เน้นลมนะมากกว่านะครับ โอเคครับผมก็เรียบร้อยนะครับผมก็ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง40 นาทีนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ตัวนี้แสดงว่าเจ้าของเดิมน่าจะซักมาเรียบร้อยนะครับ เพราะว่า ดูจากน้ำแล้วก็ยังมีดำๆนิดเดียวนะครับนิดเดียวนิดเดียวนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ผมก็แช่น้ำสองไปเรียบร้อยนะครับ ผมเปลี่ยนน้ำไปแล้วนะเมื่อกี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมมาใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเลยนะครับ ผมก็จะใส่แบบนี้แหละสไตล์ผมนะผิดพลาดไงขออภัยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามารอกันอีกประมาณ10-20 นาทีนะครับผม โอเคครับผมก็แช่น้ำยาผ้านุ่มเรียบร้อยนะ ประมาณก็ ครึ่งชั่วโมงได้นะครับ ครึ่งชั่วโมงประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเทน้ำออกแล้วก็เดี๋ยวไปพาไปดูการตากกันนะครับ ไป โอเคครับวันนี้ผมก็อยู่หน้าบ้านนะ ก็อันนี้จริงๆก็คือผมไม่ได้บิดเลยนะครับ ก็เทน้ำออกเฉยๆนะครับแต่ดูวิธีการตากของผมนะ ผมก็จะประมาณนี้เลย ผมถือมือเดียวนะ มันจะค่อนข้างยากนิดหน่อย โอเคครับ ก็เมื่อกี้นะ เมื่อกี้ผมไม่ได้กลับด้านเสื้อใช่ไหม เนื่องจากเมื่อกี้ผมตากตรงข้างหน้าแล้วแดดมันไม่ค่อยแรงเนาะ แต่ตอนนี้ผมย้ายมาใหม่ ดูแดดมันก็แบบเริ่มแรงผมก็เลยกลับด้านเสื้อเรียบร้อยนะ ผมตากประมาณนี้เลย นะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้ให้น้ำมันหยดเอง ผมจะไม่ เขาเรียกว่าผมจะไม่ได้บิดนะครับ นี่ครับ เอาชายห้อยไว้แบบนี้เลยนะครับ ชิวๆพี่ แต่ว่าระวังเสื้อหายหน่อยนะครับ วันนี้ก็ ขอบคุณมากเลยครับ ผมก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมหรือว่า อยากจะคอมเมนต์อะไรเพิ่มนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ มีอะไรแนะนำเพื่อที่ให้คลิปนี้นะครับ เพื่อมันจะได้แบบสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ ผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ขอกราบลานะครับ ขอบพระคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับ